อร่อยไหมน้องเกณฑ์ น้องเกณฑ์กินอะไร กินไมโลเหรอ โอ้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ สามจี เกิ้ลเกตเกน พามาเที่ยวตลาดน้ำดอนหวาย อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมกันนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันนะคะ ว่าในตลาดมีของขายอะไรกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ ตลาดน้ำดอนหวายนะคะ มีของกินเยอะแยะเหมือนกันเลย อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้เรามากันแต่เช้านะคะ คนก็เลยยังไม่ค่อยเยอะนะคะ มีขนมเบื้องด้วย ว่าไงครับ หนูอยากกินอันนี้ ขายไงคะ เอาแต่สีเหลืองกล่องนึงค่ะ เกตเกตเตอร์ เดี๋ยวให้พี่เกิ้ลจ่ายตังค์นะคะ อ่ะพี่เกิ้ล พี่เกิ้ลซื้อขนมเบื้องนะคะ มาถึงก็ของโปรดเราเอาตังค์ทอนด้วยสิลูก เราเอาตังค์ทอนด้วยครับ เออ ใส่เป๋าหนูไว้เลย ตลาดน้ำดอนหวายนี้เดินแล้วล่มเลยนะคะ โอ้ มีของเล่นด้วยพี่เกิ้ล รถสวยจังเลย คันเท่าไหร่คะเนี่ย สามคันร้อย เดินไปก่อนเดี๋ยวขากลับเราก็เดินมาทางนี้เหมือนกัน อืม ไข่เค็ม มีลูกชุบ อุ๊ย พี่เกิ้ล
ชิมเลยครับ ไม่รับเสียน้ำใจ
อ่ะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเดินขากลับมา
อยากให้ชิมก่อนถูกชะตาคนสวย
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขากลับแวะมากินนะคะ
ให้ลูกชายซื้อค่ะ ลูกชายมองอยู่
อ่ะ ลองชิม
หล่อด้วย
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวแวะกลับมา แวะมาอุดหนุนนะคะ
ได้ขอบคุณเราส่งการบินไทยนะคะ
โอ้ ค่ะ ไป เป็นไงรสชาติ อืม แนะนำว่าถ้ามาก็มาเช้าๆหน่อยนะ สักเก้าโมงสิบโมงเนี่ยก็เดินกำลังสบายๆ ไม่หนาแน่นมากนะคะ ตลาดนี้จะใหญ่กว่าลำพญานะคะ ของขายน่าจะมีเยอะมากกว่า
พี่เกิ้ลคะ ซื้ออันนี้
ยี่สิบบาทจ้า
อ่ะพี่เกิ้ลเอาตังค์จ่าย
น้องเกดไม่สนใจอะไรเลยเหรอลูก
ฮะ อ้าว เอาแบงค์ยี่สิบให้เขาสิลูก เพราะมันยี่สิบบาท ไป อันนี้เดี๋ยวใส่ถุงนี้ แม่เอาถุงมาด้วย ให้ป้าแกะ ให้ป้าแกะถุง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้าแกะถุงใส่ไง
เล่นเกมมาให้มันเบาๆ ดังรบกวนคนทำงาน
ถอยมาแล้ว
น้องเกณฑ์จะเดินเอง น้องเกณฑ์เอาอะไร เอามั่งอะสิ
เอาอะไรลูก
น้องเกณฑ์เอาอะไรชี้เลย หยิบสิแล้วลูก
อันไหน
หนูเดินมาหยิบดิ
อันนี้เหรอ
หนูเดินมาใกล้ๆสิลูก
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ อันนี้โอ้ไมโล
น้องเกณฑ์อยากกินขนมมั่งนะคะ อ่ะ
ขอไม้
เอาไปเผื่อน้องสองอัน เอาไปเผื่อน้องสองอัน
เอาอันนี้ให้เก็ต
เออ แล้วอันไหนให้น้องเกณฑ์
โอเค ตัวนี้
อ่ะ โอเคปะ ไหนอ่ะมีกี่อัน
สาม
สามอัน อันไหนของหนู
ของหนูมีเงี้ยตาเดียว
อ่า
ของเกตตัวนี้
โอเค
เกนนี้เนี่ยตัวตา
โอเค อ้าวลน อ่ะป้า ไม่เป็นไรค่ะ
ไปไป ไม่เป็นไรมันอยู่ข้างนอกมันไม่เรื่อง ได้ไหม มามาตรงนี้ก่อน
ให้น้องเกณฑ์ก่อนน้องเกณฑ์หิว หิวเปล่า อย่ามาหาแม่นี่มา
อ่ะแก
ลองลองซื้อของเล่นนะคะ
ข้างในก็มีนะคะ เข้าไปดูด้านในกันได้
หนูอะไรสนใจค่ะ
บอกสิ
น้องเกด
โอเคเลือกสิลูก
เกดเอานี้เหอะแม่ชอบ
อุ้ย
เอาป่ะ
เอาอะไรลูกเลือกอ่ะไปเลือกข้างในไหม
ไดโนเสาร์ก็มี เออ มีล่องเรือด้วยนะคะ ถ้าใครอยากล่องเรือก็มาที่จุดนี้เลยนะคะ
โปรแกรมเที่ยวท่องร่องแม่น้ำการนำร่องท่องท่าจีนกัน
บอกพี่หน่อยไม่ไปข้างหน้ามีที่จ่ายห้าสิบเองเนี่ย สภาพอากาศสภาพของคนที่มาเดินนะคะ ไม่แน่นมาก อะไร ซื้อดิ โอ้ ขายมากมายนะคะ ถ้าว่างๆเพื่อนก็มีโอกาสก็มาเดินกันนะคะ ไม่เห็นพี่เกิ้ลเลยอ่ะ พี่เกิ้ลพาทัวร์เนี่ย <laughs> พี่เกิ้ลพาทัวร์เดินไปสิคะ
ชิมได้นะจ๊ะผัดไข่ได้เจียวไข่ได้เลยจ้ะพี่จ๋า
ของเล่นเพียบเลยอ่ะ โมเดลเต็มเลยอ่ะพี่เกิ้ล เราเรายืนตรงกลางเลยนะเนี่ย เราหลบหลบหน่อยไหม อร่อยไหมน้องเกณฑ์ น้องเกณฑ์กินอะไร กินไมโลเหรอ โอ้
ใส่ถุงไว้นะ
เอาลูกอมไปคนละหนึ่งเม็ด แกะแกะได้ไหมน้องเกด คะ ชมพู่น่ากินนะคะ ด้านนี้จะเป็นพวกของสวนนะคะ ของสวน ของชาวบ้านแถวนี้ ผลไม้ขึ้นชื่อของนครปฐมก็คือส้มโอนะคะ ส้มโอหวานข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมันที่เหลือไปค้นหานะคะ คำขวัญของนครปฐม
ชิมได้จ้า ขายได้ชิมได้พี่
โลโลเท่าไหร่คะ
ร้อยยี่สิบบาทพี่
อืม เอาโลนึงก็ได้ค่ะ ต้นกระบองเพชรก็มานะคะ เดินไปเลยค่ะ เกณฑ์น้องเกณฑ์ตกลงเกณฑ์เอาคันนี้ใช่ไหม เอาใช่ไหมคะ อ่ะงั้นเอาเอาให้พี่เขาใส่ถุงของพี่เกิ้ลน่ะ พี่เกิ้ลได้อะไร พี่เกิ้ลได้พี่เกิ้ลได้ปืน
ให้หนูประกอบลองเลยไหมคะพี่ ไอ้ของน้องอะค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะเอามาอย่างนี้ดีกว่า
งั้นเดี๋ยว
มันมันประกอบไม่ยากใช่ไหมคะ
เออไม่ยากค่ะพี่ แค่ใส่ไอ้ยาวๆอันนี้แล้วก็ใส่กล้อง
เออ ไม่น่าจะเกินความสามารถ เพราะว่าเดี๋ยวแกะออกมาแล้วเดี๋ยวมันยาวแล้วมันจะถือลำบากอะเอาขึ้นรถอะ
งั้นเดี๋ยวหนูลองไอ้นี่ก่อนก็ได้ชักอะค่ะพี่เดี๋ยว
อ่าอ่าได้ค่ะ แล้วเกดอ่ะ มา เรียบร้อยแล้วมา
อ่าลูกเกณฑ์ได้แล้ว มาให้ป้าถือให้ไหมลูก เอาลูกเกดเอาไหนลูกลูกเกดเอาไหน เอาไหน เอาปูอัดอันหนึ่งเอาเกี๊ยว อ่าเอาอะไรอีกลูกเอาไหนชี้เลย อันนี้อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอ่าอันไหนอีก นี้ อันอันหนึ่งน้องเกณฑ์ว่าน้องเกณฑ์เอาอะไรบ้างน้องเกณฑ์เอาอันนี้เอา อันนี้เอา มาแล้ว อ่ะพอแล้ว ลูกเกณฑ์ก็กินกันกินกับพี่เขาได้เนาะ อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ อันนี้เอาไปแล้วลูก เอาไปอีกอันหนึ่งเอาไปอีกอันหนึ่งอ่ะ อ่ะโอเคนะ
ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่านิดๆ สิบเอ็ดโมงกว่าๆนะคะ จะบอกว่าคนเริ่มเยอะแล้ว แต่ก็ยังเดินได้ ก็ยังเดินได้ มีจังหวะที่มีอึดอัดนิดหน่อย แล้วก็มีจังหวะที่เดินโล่งๆนะคะ ก็แนะนำนะคะ ว่างๆ ถ้าไม่รู้จะไปที่ไหนก็มาเดินเล่นตลาดน้ำดอนหวายได้นะคะ ค่ะ ถ้าว่างๆเพื่อนๆก็มาเที่ยวกันนะคะ เพราะว่าตลาดน้ำดอนหวายเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ อยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ ใช้เวลาเดินทางก็น่าจะสักประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง ก็น่าจะถึงตลาดน้ำแล้วก็มาตลาดน้ำดอนหวาย แล้วก็อย่าลืมไปไหว้พระที่วัด
ฮะ
วัดไร่ขิงด้วยนะคะ
อะไรลูกใส่ไปนี้เหรอ?